แรงต่อเนื่องนักธุรกิจสาวรับเหนาะๆครึ่งแสน งวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ต่อเนื่องกันเลยนะคะ แรงไม่หยุดจริงๆค่ะ กุมารเจ้าสัวเนี่ย สาธุ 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 สืบเนื่องจากในงวดก่อนหน้านี้ทุกๆงวด เลขกุมารเจ้าสัวและเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ณ อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ บริเวณริมถนนสายบางปะอินบางบัวทอง ใกล้กับศูนย์ศิลปาชีพบางไทร หมู่ สี่ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าวินเกือบทุกงวด เพื่อนๆคงได้ยินข่าวกันบ้างว่าร่ำรวยกันไปหลายคนแล้วนะคะ โดยเฉพาะดาราตลกโป๊งเหน่งเชิญยิ้มขาประจำเลยค่ะคนนี้ ถูกทีเป็นร้อยใบ และล่าสุดนะคะ ในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาก็พบว่า นักธุรกิจสาวเต็มๆเลยค่ะ ทั้งบนและล่าง สองสี่ และ ห้าเจ็ดหก รับเหนาะๆเกือบครึ่งแสน หลังจากนั้นนะคะ ในวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมา นักธุรกิจสาวผู้โชคดีรายนี้นะคะ ก็ได้เดินทางไปแก้บน โดยการนำประทัดจำนวน ห้าร้อย นัด น้ำแดงจำนวน ห้า แพ็ค ขนมเปี๊ยะจำนวน เก้า กล่อง ฟักทองจำนวน เก้า ลูก เข้ามาถวายเพื่อทำการแก้บนกับพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ และกุมารเจ้าสัวเฮง ซึ่งจากแหล่งข่าว นักธุรกิจสาวผู้โชคดีได้กล่าวว่า ตนได้เดินทางเข้ามาที่อาสมแห่งนี้แล้วจำนวนสองครั้ง ล่าสุดก็ในงวดวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมา ตนและครอบครัวได้ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว คือ สองสี่ จำนวน เจ็ด ใบ แล้วก็เลข ห้าหกเจ็ด รับเงินรวมๆก็ ห้าหมื่น บาทนะคะ จึงรีบนำสิ่งของที่ได้บนไว้นำมาแก้บนทันที เพราะตนมีความรักและความศรัทธา สาธุ สาธุ สาธุค่ะเพื่อนๆ สักวันเราอาจจะเป็นอีกคนที่ได้พูดแบบนี้บ้างนะคะ และที่สำคัญค่ะเพื่อนๆ นักธุรกิจสาวคนดังกล่าว ยังได้ทิ้งท้ายด้วยการโชว์หมายเลขจากผ้าแดงที่ได้จากการถวายประทัดเพื่อแก้บน ชัดๆเลยค่ะ เก้าสองเก้า ยังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่าบริเวณอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากที่ทยอยเดินทาง เข้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ กุมารเจ้าสัวเฮง และเทพทันใจอย่างต่อเนื่อง โดยส่วนใหญ่ทุกคนก็ได้นำประทัด น้ำแดง ปลาตะเพียน ฟักทอง ของเล่นเด็ก ดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้ขอพรและทำการแก้บน หลังงวดที่ผ่านมาวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถูกหวยตัวเลขจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ทำให้นักเสี่ยงโชคถูกรางวัลกันจำนวนมาก ส่วนบริเวณตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนเป็นจำนวนมากที่กำลังรวมตัวกันเพื่อสังเกตการณ์อะไรบางอย่าง นั่นก็คือตัวเลขที่ปรากฏในอ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรนั่นเอง ซึ่งตัวเลขนี้ก็ได้มาจากการทำพิธีจรดตัวเลขที่เรียกว่าเลขโสรสรตะ ซึ่งถือเป็นพิธีกรรมโบราณ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ ชัดๆเลยค่ะ สังเกตได้ว่าหยดเทียนสีแดงมีการจับตัวเป็นกลุ่มๆ คือที่เห็นนะคะก็จะมีเป็น สาม แล้วก็ เก้าศูนย์ แล้วก็ สี่เจ็ดสอง นะคะ ลอยอยู่ที่บริเวณขอบอ่างน้ำมนต์ ซึ่งตัวเลขเนี่ยจะลอยวนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อยู่กับที่ตลอดเวลา เป็นเรื่องที่น่าแปลกและมหัศจรรย์มาก โดยมีประชาชนต่างได้ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพ ภายในอ่างน้ำมนต์หลายๆมุมเอาไว้ดูกัน สาธุ สาธุ สาธุค่ะเพื่อนๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีทั้งหมด หก ตัวนะคะ คือเลข ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด และ เก้า มีเลขไหนตรงใจเพื่อนๆบ้างไหมคะ เพื่อนๆลองจับคู่กันดูนะคะ ไม่แน่งวดที่จะถึงนี้ อาจจะเป็นของเรา สาธุ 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 รวยๆเฮงๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ จุ๊บๆ